เป็นเรื่องของรถจักรยานยนต์ถ้าว่าด้วยเรื่องรถจักรยานยนต์กับข่าวต้องหายแล้ว เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เห็นใจทุกคนที่รถจักรยานยนต์หายแล้วก็ไม่เข้าใจ
เอางี้นะ
ไม่เคยเข้าใจกับคนที่มาลักขโมย
เอาพูดตรงๆตอนนี้ยังไม่รู้จังหวัดไหน แต่ทายชลบุรีไปก่อน
<laughs> ไม่
มีเรื่องอะไรในจังหวัดเกิดขึ้นไม่รู้แต่รถจักรยานยนต์ต้องหาย
อะไร เวลาที่ผมนั่งแปลภาษามือถ้าวัยรุ่นตีกันคุณสจีจะเดาว่าสมุทรปราการหรือเปล่าอันนี้รถจักรยานยนต์หาย
ชลบุรีหรือเปล่า
ชลบุรีหรือเปล่ามาดูในเนื้อข่าวนะครับว่าชลบุรีหรือเปล่า <laughs> ชายอายุ 42 ปีครับจอดรถจักรยานยนต์ไว้ซอยแห่งหนึ่งซึ่งเวลาคนทำงานโรงงานเนี่ยเขาจะมีรถมารับประจำจุดเนาะ
ก็ไม่ต้องเอารถตัวเองไป
เราก็จะใช้รถแค่ขับขี่ออกมาจากบ้านตัวเองแล้วก็มาอยู่บริเวณจุดจอดแล้วก็รอขึ้นรถก็ทำเป็นปกติวิสัยแต่อยู่ๆวันนี้มันไม่ปกติเพราะว่ามีโจรวัยรุ่น2คนเนี่ยมาขโมยรถจักรยานยนต์ของเขาไปครับไปชมภาพเหตุการณ์กันเลยครับ
มาถึงจุด พูดออกมาเลย ที่ไหน
ชลบุรี ที่นี่คือชลบุรีที่นี่ชลบุรีครับเป็นภาพขณะคนร้าย2คนขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดบริเวณปากซอยจัดสรรริมถนนสุขุมวิท
อืม
ถนนสุขุมวิทเนี่ยก็เป็นถนนเส้นใหญ่เส้นหลักด้วยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ไปจอดรถจักรยานยนต์บริเวณนั้นก็เชื่อได้ว่าเขามีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าต้องไม่มีการลักขโมยเพราะเป็นเส้นทางสัญจรหลักแต่หายพอหายปั๊บไปแจ้งตำรวจตำรวจบอกว่าอ๋อจุดนี้หายบ่อย ตำรวจรับสารภาพ ว่าจุดนี้หายบ่อยก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ขับขี่รถจักรยานยนต์อยากให้จอดในจุดที่ปลอดภัยด้วยทีมข่าวได้ลงพื้นที่ครับไปพบกับนายวิรัตอายุ 42 ปีเจ้าของรถจักรยานยนต์เล่าว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดที่บริเวณปากซอยซึ่งก็มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่มากกว่า30 คันแต่คันนั้นที่หายคือคันของฉัน อีก 30 คันอยู่ครบ
อืม
เมื่อจอดเสร็จปั๊บก็ขึ้นรถบัสรับส่งพนักงานไปทำงานเป็นปกติเลยพอเลิกงานเสร็จก็คือเลิกกะ กลับมาไม่เจอรถแล้ว
นั่น
รถหายไปแล้วกลับมาถึงไม่เจอรถจักรยานยนต์ก็เลยไปเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบริเวณปากซอยมีรถจักรยานยนต์หายครับก็ไปแจ้งตำรวจก็บอกว่าอ๋อตรงเนี้ยมันหายบ่อยอ่ะไปฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยครับ
เฉพาะจุดนี้เขาแจ้งว่าหายอีกแล้วเหรอผมก็เลยสอบถามเขาไปนะว่าณตอนเนี้ย คันแรกยังหาไม่เจอนะครับ
โอ้โห
น่าจะสองละแต่ก่อนหน้านั้นเหมือนกับมีมางัดแงะแล้วแต่ตำรวจเหมือนกับ ไปเจอซะก่อนนะครับแต่ส่วนพื้นที่ทั่วไปเนี่ยตำรวจเขาก็แจ้งว่าหลายคันละ10 กว่าคันแล้วครับ
อ๋อพื้นที่รอบข้างเนาะหายเป็น10 คันแล้วเนาะ
พี่วิรัตก็ยังฝากบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนมากไม่มีรถจักรยานยนต์ไปทำธุระปะปางไม่มีรถจักรยานยนต์ขับขี่เพื่อไปต่อรถไปทำงานตอนนี้เดือดร้อนนะครับอยากให้รู้ว่าคนเขาเดือดร้อนนะคุณโจรนะ
เนี่ย มันก็มันบางคนน่ะถึงขั้นต้องผ่อนแค่กุญแจอย่างเงี้ยไม่ได้หยิบจับรถใหม่ก็มีรถตามใบสั่งเนาะรุ่นที่มันแบบเป็นที่นิยมอะไรอย่างเงี้ยนะ
จริง ครับ จับให้ได้จับให้ได้จับให้ได้
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ